ຄັນມັກເຂົາຫຼາຍຄືບໍ່ເອົາເຂົາມາຂາຍດິນນຳຊະ
ແທ້ບໍ່
ແທ້
ອືມ ເອີ ຮ້ອນບໍ່ລະ ຄັນຮົ່ມກໍບໍ່ ໄດ້ເອົາມານະ
แสนห้าแสนเหรียญเฮ็ดจังได
ເຊັດເຫື່ອ
สาเฮ็ดสาตัวนี้ว่าไว้ไว้ได้เราฮ้อน
หัว
เฮ็ดจังได
ຖ່າຍຄລິບເດ້
เฮ็ดเฮ็ดแบบถ่ายรูปเอาซื่อเฮ็ดจังซี่นะให้ปูนาเฮ็ดคือเราเอาเฮ็ด
ຫຶ
จับได้
คือตีเรานะเฮ็ดคือตีเรา
ໄປເອົາຄັນຮົ່ມມາໃຫ້ໜ່ອຍດູຄັນຮົ່ມ
เออถ่ายรูปซื่อ
ຕິງໄປເອົາຄັນຮົ່ມມາ
หนึ่งสอง
เอาเฮ็ดตีกันเฮ็ดมาให้แอคท่างามให้เราบ่ได้เฮ็ดคือใจฮ้ายตีนะเออเฮ็ดคือเราจับเกือบแบบใจฮ้ายเมื่อกี้นะเออนั่นแหละเออ
หนึ่งสอง
ອືມ
เอาไปสามแม่
สามเหรอ
ອືມ
หยับไปหน่อยนึง
ອືມ
ซูมเลย
ได้บ่
หยับไปหน่อยนึง
เราแดดฮ้อนได้ไหม
เออเออ หนึ่งสองอีวันบิดมาหน่อยนึงหนึ่งสอง
ອືມອືມອືມໄດ້ລະ
อ่า
ອືມ ໂອເຄໂອເຄ ຮ້ອນເນາະ
อารมณ์เลยฮ้อนแดดเอาใจมาเบิ่ง
ໂອ
หอน
້ຍ ໄປໄປເຂົ້າຮົ່ມເຂົ້າຮົ່ມເຂົ້າຮົ່ມໄປໄປເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນພາກັນເຂົ້າຮົ່ມເຂົ້າຮົ່ມ
เกือบไอ้ทอมเอาเศษตำรวจ
ອືມເບິ່ງເບິ່ງຂີ້ຕົມເອີຂີ້ຕົມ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 ເອີ
บังเกือบ
ເກືອບເກືອບເຮົາໄດ້ ຂຶ້ນຂຶ້ນຫຼັງເລີຍບໍ່ຂຶ້ນຫຼັງເຈ້ຍເລີຍບໍ່ເອີ ມາເຊັດຊູເຫรอโอ้เช็ดชูเช็ดชูบริการดีให้คำปรึกษาฟรีต้องก้าวหน้ามหาทรัพย์เบิ่งซับให้ก็ได้อืมนี่นะโอ้ยความเอาใจใส่ซ้ำได้นี่นะอืม
โอ้เย็นเด้
บ้าจะหื่นหลายเสือให้เกียรติน้องนุ่งเพิ่นแน่ โอเคอ่ะ
อ้ายเฒ่าแก่ลาว